สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้มาหาเห็ดผึ้งหวานในป่าเกาลัดนะคะ เปิดคลิปมาดอกแรก เจอพอดีทุกคนดู โอ้ย คือแบบมองทะลุเลยอะ <laughs> จะได้สักกี่ดอกเนี่ยวันเนี้ย พี่น้องกัน ดูดิ อู้ ขายาวสวยมาก
Guarda il gambo lungo.
เออ อุ้ยอันนี้สวย ขายาวอีกแล้วโอ้โหคนก็มี พี่มิกบอกว่าวันนี้จะถ่ายวิดีโอให้ด้วย รอดูฝีมือการถ่ายวิดีโอของพี่มิกนะคะ <laughs> จะเวียนหัวแค่ไหน
Mirko, tu da qua la signora, eh?
Ah, ciao!
Ciao!
Come stai?
Bene, te?
Sì, bene. Questo è il tuo canino?
Sì, ed è venuto
Amore!
lasciato a casa, è arrivato dopo mezz'ora che ero nel bosco.
No! Ma come sei venuto? Con la macchina o a piedi?
Piedi. Bella.
Sì? Oh, bellino, grosso. Ciao, piccolino! Piccolino. Ah, questo è un rosso.
È bello questo, eh?
Davvero? Bello, bello.
Ne ho trovati 4 o 5.
Io ho trovato robetta.
Vabbè, ma vedi, oh! Mirko, scusa, posso, sì? Eh?
Sì, sì.
Oh, l'ha trovati bianchi lei, non lo vedi?
Sì?
Guarda, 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 dove tu hai trovato questi?
Eh sì.
Tornaci.
แยกกันแล้วนะคะ Ciao!
เพื่อนของพ่อ ใจดีมาก แกเอ็นดูกุ๊กไก่มากเลยนะลุงคนเนี้ย เพราะว่าชอบหาเห็ด เจอทีไรอะอวดเห็ดกันทุกรอบ เจอในป่า โอ้ย ไม่มีกระจิตกระใจหาเห็ดเลยป่าเกาลัดเนี่ย ต้องคอยหลบ
Arrivo fino al bicchieretto, vai.
ต้องคอยหลบคอยแหวกต้นไม้อึ๊บโอ้ยโอ้ยเกี่ยวหัวเกี่ยวหูเกี่ยวหลัง ดูเห็ดร่ม ใครทำร้ายเห็ดร่ม โนมาสติทำบุญ ดูความรกของป่าทุกคน อ้าย กลับมาถึงบ้านแล้ว ดูนี่เห็ดของพี่มิกนะคะ ฝั่งนี้สวยมากเลยเนาะทุกคน วันนี้พี่มิกได้เห็ดสวยๆกว่ากุ๊กไก่เยอะเลยนะคะ มาตัดขาเห็ดกัน เริ่มดอกนี้เลยนะคะ ของพี่มิก สวยจัง ป่าเกาลัดที่เราไปวันนี้มีคนอยู่แค่ 2-3 คนเท่านั้นเองนะ แต่ว่ามันเป็นป่าเล็กนะคะ มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แล้วคนก็มีทุกวัน เห็ดก็เริ่มน้อยลงน้อยลง เดี๋ยวจะตากแห้งหมดเลยนะคะ เห็ดล็อตนี้ เอาเข้าเครื่องอบแห้ง เอากลับไทย หอมมากๆนะคะ เห็ดผึ้งหวานป่าเกาลัด ขึ้นชื่อว่าหอมที่สุดเลย ได้แล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหอมแห่งป่าเกาลัดนะคะ เอาดอกไหนดี โอ้ยทุกคนดูดอกนี้นี่ นี่พี่มิกเก็บมานะคะ เห็ดผึ้งหวานแก่ๆชาวอิตาเลียนชอบนักแหละ เพราะว่ามันมีรสชาติที่หอมอร่อย กูไก่เดินไปเจอในป่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ขาใหญ่กว่านี้อีก ขาเห็ดโดนตัดทิ้งนะใหญ่กว่านี้อีก มันแก่แล้วมันก็มีหนอนกินเขาเอาไปแต่หมวกหนอนกินเนี่ยเขาก็เอาไปทำอาหารนะแต่ขาเขาปล่อยทิ้ง <laughs> ชาวอิตาเลียนนี่โห เขาจะชอบกินมากเลยหมวกเห็ดยิ่งแบบเนี่ยเป็นสีแบบนี้สีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยเริ่มแก่ๆกลิ่นหอม ความหอมมันอยู่ตรงนี้นะคะความหอมอร่อยเนี่ย ของเห็ดผึ้งหวานกลิ่นมันจะแรงกว่าทุกส่วนเลย แล้วสปอร์นะคะ มันหล่นลงไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะเห็ดผึ้งนะคะพอมันเริ่มจะแก่เนี่ยรูสปอร์รูท่อพวกนี้มันจะเปิด แล้วมันก็จะค่อยๆร่วงลงไปตลอดเวลานะ กว่าเราจะเก็บมามันก็ร่วงไปไม่รู้กี่ล้านล้านสปอร์แล้วนะ และ เห็ดที่เกิดจากสปอร์จริงๆนะคะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ส่วนใหญ่เกิดจากรากของต้นไม้บางชนิดเท่านั้นนะคะ ที่เขาถึงมีกฎหมายไง ว่าห้ามใช้ถุงถังพลาสติกภาชนะปิด เอาไปเก็บเห็ดในป่าเพราะว่า ชาวอิตาเลียนเก็บเห็ดแก่เนาะกฎหมายจึงออกมาให้ใช้ภาชนะที่มันมีรูซึ่งเวลาเราเก็บเห็ดแก่แล้วใช่ไหมสปอร์ถึงแม้มันจะร่วงไปก่อนแล้วแต่เวลาเราเดินในป่าถ้า ภาชนะที่มันมีรูเนาะที่ใส่เห็ดสปอร์มันก็จะหล่นลงไปได้อีกนะคะ ขนาดแก่งองแงงงองแงงยังแข็งเนี่ย ที่นี่กฎหมายเก็บเห็ดเขา ค่อนข้างจุกจิกเข้มงวด ทุกคนนิยมเก็บกันมากแล้วแต่ละรัฐก็ไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละแคว้นก็ไม่เหมือนกันด้วย อย่างกุ๊กไก่อยู่ทอสคานา กฎหมายก็อีกอย่างหนึ่ง ใครอยู่ทางเหนือจังหวัดอื่นกฎหมายก็อีกอย่างหนึ่ง บางทีกฎหมายในแคว้นเดียวกันรัฐเดียวกันแต่คนละจังหวัดยังต่างกันนิดหน่อยเลยนะ ทำความสะอาดง่ายดีจังเลยเนี่ย มาดูนางแบบขายาวของกุ๊กไก่กันบ้าง นี่ ขายาวเฟื้อยเลย มันเกิดในหญ้ามอสนะคะ ขามันก็เลยยาว <laughs> กว่าตัวหัวเห็ดจะโผล่มาพ้นหญ้ามอสเนาะ สายพันธุ์นี้ หอม หอมเวียนหัวตึบอะ นี่ก็ขายาว หอมหวานเอียนๆ หอมหวานๆ บอกไม่ถูก เน่าเหรอ เห็นข้างในดำๆ ขาเน่าเหรอเนี่ย ขอดูหน่อย นี่เห็นรอยดำๆตรงนี้ อู้ ตายแล้ว อู้ ตายแล้วทุกคน นางแบบของฉัน โธ่ ได้แต่หัว ขอดูขานี่หน่อย โอ้ เยอะเลยอ่ะ เสียดายมาก เช็ด เดี๋ยวค่อยไปล้าง <laughs> ขนาดเหลือไม่เยอะ พี่มิกเขาก็ยังได้สวยๆนะเนี่ย วันนี้กุ๊กไก่ไม่ค่อยเต็มใจไปเท่าไหร่นะ แต่พี่มิกนางชวนไป นางบอกเราไม่ได้ไปป่าเห็ดเกาลัดนานแล้วไปเถอะ ป่ามันรกรกมากนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย เมื่อก่อนนะป่าเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักนะ มาหลังๆเนี่ยปากต่อปากนะคะ คนเริ่มมากันเยอะ เมื่อก่อนป่าเนี่ยคือมีแต่คนพื้นที่เท่านั้นที่รู้จัก เพราะมันไม่ได้อยู่บนภูเขาสูงเท่าไหร่อะมันอยู่ตรงภูเขาเตี้ยๆนี่เอง ใกล้บ้านเรามากด้วย มีแต่คนในพื้นที่เท่านั้นอะชาวบ้านแถวนั้นนะคะ ที่เข้าป่าหาเห็ด หลังๆมีคนพาเพื่อนมา พูดกันปากต่อปาก คนก็เริ่มเยอะขึ้นมากันเยอะขึ้น อยากจะรู้จริงๆ ที่นี่มีป่าตรงไหนเนาะที่ชาวอิตาเลียนไม่เคยไปกันไม่มีคนบุกเข้าไป น่าจะหายากอยู่นะ พี่มิกบอกหายาก อยากไปเก็บเห็ดในอิตาลีแถบที่เราอยู่เนี่ย ขอให้มีสักหลืบเขาหนึ่งที่แบบว่า ไม่มีใครเดินไปเจอเห็ดเลย ไม่มีใครเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปเจอแบบเห็ดเป็นทุ่งอะไรอย่างนั้นนะเราเก็บเพลินคนเดียว มีนะ รู้ไหมตรงไหน เขตป่าสงวน <laughs> พวกเราเคยเข้าไปครั้งหนึ่งด้วยแหละกูไก่กลัวมากเลย พี่มิกอะตอนแรกเขาไม่รู้ แต่พอเขารู้แล้วเขาก็เงียบอะเราก็ไม่รู้แล้วก็เดินตามเขาไป เข้าไปจนกระทั่งออกมามีป้าย เขตป่าสงวนห้ามเข้าเอาเข้าไปตอนไหนวะ มันไม่ได้มีตลอดแนวอะเนาะโหยตอนนั้นเจอเห็ดเยอะมากเลยนะ เก็บเพลินเลยอะดีนะไม่มีตำรวจ บางทีก็มีตำรวจขี่ม้าเข้าไปตรวจนะ ตั้งแต่รู้ครั้งนั้นนะคะ ก็ไม่เข้าอีกเลย กลัว บอกพี่มิกไม่ต้องไปหรอกกลัว แต่เห็ดมันเยอะจริงๆนะ แต่ถามว่ามีคนเข้าไปไหม มี เพราะตอนเราเดินนะขนาดกุ๊กไก่ไม่รู้เรื่องนะว่าเป็นเขตป่าสงวน ก็ยังมีคนเดินไปเก็บเห็ดในนั้นตั้งหลายคนนะ เดินกันเหมือนเป็นเรื่องปกติอะเราก็คิดว่าป่าธรรมดา เพราะคนก็เดินกันชิวๆเนาะ แต่คนน้อยไง แล้วเดินห่างกันมาก คือแบบเห็นตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยคนอย่างเงี้ย แต่เห็ดนี่แบบเจอทีนะเป็นกลุ่มแบบติดๆกันนะคะ ไปทีเดียวนั่นนะก็ไม่กล้าแล้วล่ะ ด้วยแบบหลงเข้าไปแล้วก็ พี่มิกก็รู้แต่ก็ไม่บอกเราเงียบเฉย แต่นางก็ไม่ชวนเข้าไปอีกนะ จีโน่เธอมามองรังเห็ดทำไม ฮะจีโน่อยากเข้ามานอนในนี้เหรออ่ะมาเข้ามา เวลาแม่ทำความสะอาดเห็ดเนี่ยจะต้องมาป้วนเปี้ยนแถวหลังเห็ดเนี่ย <laughs> อันนี้เข้าไม่ได้หรอกรังมันเล็กจีโน่ตัวใหญ่ ดอกนี้ก็น่ารักเนาะของกุ๊กไก่ เนี่ยเวลาทำความสะอาดเห็ดทุกครั้งอ่ะจะมีแมวเนี่ยมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน นั่งมองเห็ดมองตะกร้าเห็ดมองขี้ดินตัดขาเห็ดนะไว้เนี่ยบางทีเดินมาเหยียบ ตัดต้องมีเสียงนี่เนาะ ดอกนี้ งานลงไปแล้ว <laughs> เหยียบเห็ดนะลูก จีโน่เอ้ยไม่รู้จะทำอะไรก็เดินมากินเหรอนั่งมองเห็ดแล้วก็เดินไปกินอาหารประตูแม่ก็เปิดทิ้งไว้นะออกไปสิ อีกสักดอกของพี่มิกนี่ ดอกนี้งามนะดอกนี้ไม่มีรอยอะไรแทะเลย เหมือนจานเลยดู น่ารักมากเลยอะ หืม หืม โอ้โหไอ้ขาปุ้มปุ้ยตายแล้วไอ้ขาปุ้มปุ้ย เน่าเหรอเนี่ย ตายแล้วขอตัดตรงนี้หน่อย อุ้ย หมวกนี่ยังดีอยู่ขอดูขาหน่อยสิ อือหือ นี่นะคะ เครื่องอบแห้ง เราเอามาไว้ที่ห้องใต้หลังคานะคะ ฝาของมันนี่จะเป็นพลาสติก แต่ว่าตัวเครื่องจะเป็นอลูมิเนียมสเตนเลสนะคะ คือผสมกันไม่ใช่อลูมิเนียมแท้ แล้วก็ไม่ใช่สเตนเลสแท้ มันจะมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชั้นนะคะ วางได้ทั้งหมดหกตะแกรง พื้นด้านล่างเป็นแบบนี้ แต่ว่าเอาอลูมิเนียมฟอยล์มารองไว้ เพราะว่าเวลาเราอบผลไม้อบอะไรก็แล้วแต่ ป้องกันไม่ให้เศษอะไรมันหล่นลงไป มันจะได้ทำความสะอาดง่ายเนาะ คราวนี้มาเสียบเข้ากันเลย การซื้อเครื่องอบแห้งนะคะ แนะนำให้ซื้อแบบนี้ดีกว่า อลูมิเนียมสแตนเลส ลิ้นพันกันแล้ว เพราะว่ามันจะทนทานมากกว่า มันจะมีแบบพลาสติกซึ่งราคาถูก แต่ว่ามันก็จะทนทานน้อยกว่าเนาะ แบบนี้ดีกว่านะคะ แพงหน่อย แต่ว่าก็คุ้มนะ ใช้ได้หมดเลยนะ เวลาหน้าหนาวกุ๊กไก่ทำหมูแดดเดียวก็เอามาอบในนี้นะคะ อบเห็ด อบลูกพลับ อบผลไม้ คุ้มมากๆ ถ้าโปรแกรมอบเห็ดชิ้นบางๆ ประมาณครึ่งเซน หรืออบผัก อบอะไรทำนองนี้นะ ที่ใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ ที่มันไม่ใช่เนื้อเนาะ มันจะใช้เวลาประมาณ 15 ชั่วโมงนะคะ มันจะมีโปรแกรมของมันอยู่เนาะ โปรแกรมอบผัก อบผลไม้ อบเนื้อ ชิ้นบางชิ้นหนา มีเวลาให้เลือกนะคะ นี่เอาเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิด อ่ะ ที่รัก ปิดอย่างนี้ใช่ไหมนี่ เสียบลงไป แล้วก็เปิดเครื่องด้านหลัง นี่นะคะ มีโปรแกรม มีชื่อโปรแกรมอะไรต่ออะไร เครื่องอบตัวนี้กุ๊กไก่จำไม่ได้แล้วว่าความจุเท่าไหร่ แต่เป็นขนาดที่นิยมใช้กันในครัวเรือนทั่วๆ ไปนะคะ นี่ยี่ห้อ ในการเลือกซื้อเราก็เลือกที่มียี่ห้อสักหน่อยที่เราจะเชื่อถือในคุณภาพได้เนาะ การทำงานของเขาก็ใช้ลมร้อนในการอบ โปรแกรมนี้รู้สึกจะ 30 องศานะ มีให้เลือกนะคะ มีจนถึง 60 องศาก็มีนะ แล้วแต่โปรแกรมเราจะเลือกนะคะ